มีชีวิตอันบริสุทธิ์พูดถึงชีวิตที่บริสุทธิ์เราอยู่ในยุค ยุคที่คนไม่ค่อยบริสุทธิ์ ในความคิดในคำพูด โดยเฉพาะในเรื่องเพศ ผมคุยกับเพื่อนคนหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบอก เป็นห่วงเด็กๆเป็นห่วงรุ่นต่อมาเพราะเดี๋ยวนี้ ภาพโป๊มัน รุกรานเข้ามาถึงบ้านเข้ามาในบ้านไม่ต้องไปหา รู้ไหมว่ามีครอบครัวเยอะขนาดไหนที่ถูกทำลายเพราะภาพโป๊ หย่าร้างเกิดขึ้นเพราะไปดูภาพโป๊มากเข้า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 ที่สุด ทิ้งครอบครัว ถวายตัวเป็นเครื่องบูชาอันมีชีวิตอันบริสุทธิ์ขอพระเจ้า ขอพระเจ้าพี่น้องการทดลองนี้ เกิดกับทุกคน แต่คุณไม่จำเป็น จะต้องทำ คุณไม่จำเป็นจะต้องทำบาปพระเจ้าช่วยได้เมื่อเราเชื่อพระเยซูคริสต์นั้นหมายความว่าเรามีความสามารถไม่ทำบาป เราสามารถปฏิเสธ ฝ่ายคนที่ปักใจอยู่กับเนื้อหนังคือความตาย ฝ่ายคนที่ปักใจอยู่กับพระวิญญาณคือชีวิต และเราสามารถเลือกปักใจกับพระวิญญาณและพระวิญญาณจะช่วยคุณ ผมไปค่ายมาเป็นร้อยร้อยค่ายนะครับบางค่ายผมเห็นปีนี้คนนี้ก็ออกมาสารภาพบาปปีหน้าคนนี้ก็ออกมาสารภาพบาปปีต่อไปคนนี้ก็ออกมาสารภาพบาป เพราะว่ากลับจากค่ายเขาจะตั้งใจในพระเจ้าช่วงหนึ่งเสร็จแล้วกลับไปชีวิตเก่า แล้วก็มาค่ายอีก แล้วก็ตั้งใจสักช่วงหนึ่งกลับไปชีวิตเก่าแล้วมาค่ายอีก เกิดอะไรขึ้น ตอนที่เขาสารภาพบาปในค่ายผมเชื่อว่าเขาตั้งใจจริงผู้ชาย ร้องไห้ เสียใจบอกทุกคนว่าผมจะไม่ทำอีก แต่ทำไมเขาทำอีกเพราะเขาคิดว่าเขาต้องทำด้วยกำลังของตัวเอง ใครที่คิดว่าจะทำด้วยกำลังของตัวเองกำลังเข้าใจผิด คุณไม่ต้องทำด้วยกำลังของตัวเองที่คุณมาเชื่อพระเจ้าเพราะคุณยอมรับว่าคุณทำด้วยกำลังของตัวเองไม่ได้ ไม่ได้ ถวายชีวิตเป็นเครื่องบูชาอันบริสุทธิ์ เป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้า พี่น้องอะไรคือจุดอ่อนของคุณ ที่คุณต้องถวายเป็นเครื่องบูชาให้กับพระเจ้า อะไรคือบาปที่คุณต้องถวายเป็นเครื่องบูชาให้กับพระเจ้า เอลิชาได้ถวาย วัว คู่ที่เขาใช้ไถนา ไม่เพียงแต่เพื่อพิสูจน์ว่า เขา ทิ้ง อาชีพทิ้งความมั่นคงเพื่อจะติดตามพระเจ้า ยังบอกว่า เป็นสัญลักษณ์ข้าพระองค์ถวายชีวิตให้กับพระองค์ ยังเป็นการนมัสการ พี่น้อง พระเจ้าอยากใช้คุณ พระเจ้ามองหาภาชนะที่พระองค์จะใช้ ถ้าผมอยากได้น้ำสักแก้วหนึ่ง แล้วผมให้ไมเคิล เคิลไปเทน้ำให้พ่อถ้วยหนึ่ง ถ้าไมเคิลไปเอาถ้วยสกปรก มันจะใช้ได้ไหม มันใช้ไม่ได้พระเจ้ามองหาภาชนะที่บริสุทธิ์แต่เราบริสุทธิ์ไม่ได้เราสารภาพบาปให้พระเจ้าชำระบาปเราได้ พระเจ้าอยากใช้เรา พระเจ้าอยากใช้เรา วันนี้ใครอยากให้พระเจ้าใช้ ถวายตัวเป็นเครื่องบูชาอันมี